เมื่อกี้ถามอะไร คูโรโด ดี ซี แม่แม่ดูให้พ่อหน่อย อ่าน้าจูน้าจูถามว่าอะไร
ไหนนอ
อ๋อใช้คูโรโด ดี ซี ใช้รอบอะไรดีครับ อ่า
ตีจิต
ตีจิตควรใช้รหัส พี จี เนี่ยเอาตรงๆเลยนะตอนนั้นที่ส่งมา คือบริษัทส่งไอ้ เอช จี มันจะมี พี จี มี เอช จี แล้วก็มี เอ็กซ์ จี ก็ หกเจ็ดแปดอันนี้รอบหกเจ็ดแปด ใช้ตัว พี จี ตีจิบ เนียน ถือว่าดีเลยครับถือว่าเนียน ถ้ายืนยันว่าจะใช้ ดี ซี นะ มันก็วืดๆมันก็หล่อดีแต่ถ้าเป็น เป็นผม ผมใช้คูโรโด เค ครับ บริษัทจะด่าหรือเปล่าวะ ผมใช้คูโรโด เค เพราะว่าผมจะเติมเงินอีกนิดนึง ผมได้สองตัว เพราะรอก ดี ซี ตรงๆเลยครับสายชะโดไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่ครับ ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมายครับ สำหรับเกรดนี้ สำหรับงานชะโดแต่ถ้าเกิดจะไปเล่นงานอื่น ก็ถือว่า คือตัว อ่าคูโรโด ดี ซี เนี่ยถ้าไปตีงานกระสูบกระสูบเขื่อน โหลดสายลงมา อะไรนะบริษัทไม่น่าจะด่าใช่ไหมโหลดสายลงมา ก็ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่เป็นกระสูบเป็นงานงานเหยื่อตัวใหญ่นะครับด้วยที่จะมีรอกอีกรอกที่มันมันเหมาะกับงานเข้าไปอีก หรือถ้าจะเอาตัว ดี ซี ตัวเนี้ยไปตีปลาช่อน ก็ work ครับ ถือว่าถือว่าอย่าบอกว่า work ถือว่าดีเลยครับเมื่อเทียบระหว่างเหยื่อตีปลาช่อน งานปลาช่อนผมเลือกใช้ตัว ดี ซี เมื่อเป็นงาน ชะโดงานจิบผมใช้ K เพราะระบบ ระบบหน่วงมันก็ดีขึ้นแล้วใครสงสัยอยู่นะครับผมเคยไลฟ์ไปแล้วว่า ดี ซี ผม ครั้งแรกจมน้ำ บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ประมาณสามชั่วโมง ครั้งสองไปกับลูกก็ประมาณสี่ห้านาทีนี่แหละคือลูกลูกอัดปลาอยู่แล้วดูลูกแล้วรอกตกก็คือไม่กี่นาที ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สาม อีกสองชั่วโมง ครั้งนั้นผมลงงมเองครั้งแรกตอนนั้นช่วยงม ทุกวันนี้ผมยังตีปกติครับไอ้ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ ดี ซี อ่ะ คือถ้าเปียกอย่าใช้อย่าเพิ่งใช้ฝนตกฝนตกอะไรเนี่ย แท้จริงๆถ้าฝนตกเฉยๆก็ใช้ได้นะผมเคยเคยมีครั้งแรกที่มาที่ส่งมาแล้วอยากรู้อ่ะผมจุ่มน้ำอันนี้เอารอบเนี้ยจุ่ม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  แล้วก็สะบัดออก สะบัดน้ำออกจากรอก แล้วก็ก็ก็ตี ก็ไม่เป็นไร อันนั้นคือการเทสครั้งแรก พอมีคนอยากรู้ว่ามัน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 กันน้ำได้ผมเราก็ตอบไปว่าเฮ้ยก็โอเคนะไม่พังไม่เป็นไร มัน seal มาดีในระดับหนึ่ง ครั้งนั้นครั้งที่ได้รอกครั้งแรก พอเอาไปจริงๆเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับทุกวันนี้ลูกชายผมก็ยังตีอยู่ ไม่มีปัญหาครับ แต่ช่างเปลี่ยน ต้นต้นบอกว่าเปลี่ยนลูกปืนครับ ได้เปลี่ยนลูกปืนอยู่ชุดหนึ่ง ไม่ได้ถามเหมือนกันว่าเปลี่ยนชุดไหน แต่ก็สมควรครับเพราะรอกผมไปจมคือรอกจมน้ำมันทุกตัวอยู่แล้วครับ ทีนี้คือต้องต้องมีปัญหาแน่แหละ ก็โชคดีครับได้คืน อุปกรณ์ชุดนั้นก็หมื่นกว่าบาท ใจนี่ใจเสียเลยครับ ก็คันคันคันอาจารย์ปู คันคันรักเลยคันนั้น ก็ โชคดีครับได้งมคืนแล้วอุปกรณ์ชุดก็จมน้ำสองรอบตกน้ำสองรอบนี่หืม วาสนามันยังได้ขึ้นมาบนบกครับ ดวงผมยังดี ด้วยความสับเพร่าของตัวเองแหละครับ